สวัสดีค่ะทุกคนแก้วชบาไพรนะคะ วันนี้แวะมาฝากตัวอย่างหนังสือเสียงและอีบุ๊กขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะ ลองติดตามรับฟังกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังผลงานของแก้วเลย สามารถติดตามได้ทางช่องนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มีผลงานในรูปแบบของอีบุ๊กแล้วก็หนังสือเสียงเยอะเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่รอตอนเดียวจบแป๊บหนึ่งนะ แก้วกำลังทยอยอ่านให้นะคะ มาลองฟังเรื่องนี้กันดูว่าชอบไหม นิยายรัก Girl Love เรื่อง ปรารถนามารีน่า Deeply in Love สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2558 ฉบับเพิ่มเติม ห้ามทำซ้ำ เผยแพร่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ตามกฎหมาย บทนำ แววตาที่เหนื่อยล้า สวัสดีค่ะทุกคน มินมาริกาเองนะคะ วันนี้มินมีโชว์พิเศษที่อควาเรียมระยองค่ะ ถ้าใครว่างก็แวะมาเชียร์กันได้นะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ มินกับสาวๆ Angel Mermaid Thailand จะทำให้ดีที่สุดค่ะอ้อรอบบ่ายสองมีหางใหม่มาอวดด้วยนะคะ อย่าลืมแวะมาดูกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย เดินมองทางด้วย เดี๋ยวก็ลงไปนอนในคูน้ำแทนที่จะได้คอนเทนต์ <laughs> ค่ะ ไม่ร่วงง่ายๆหรอกค่ะพี่เบิร์ด ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง โอ้ยโอ้โหยเกือบไปแล้ว <laughs> นั่นไง ไม่ทันขาดคำแม่คุณเอ้ย อ๋อนี่ เรื่องห้องพักเราคงต้องนอนคนเดียวแล้วนะ เพราะว่าขวัญเขาพาแฟนมาด้วย จะให้นอนด้วยกันเหมือนตอนแรกก็คงไม่เหมาะแล้ว ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ว่าแต่ที่พักไกลจากอควาเรียมมากไหมอะคะ พอดีมินอยากดูพี่ตะวันบนผิวทะเล ไม่นะ ประมาณ2 กิโลเมตรจากอควาเรียม พี่ได้ยินว่าวิวสวยมาก เพราะอยู่ติดทะเลแค่ไม่กี่ก้าว หุยดีจังเลยค่ะ พวกเราจะได้เอาหางอันใหม่ไปถ่ายกับฟองคลื่น รับรองว่ายอดวิวถล่มทลาย ค่ะ เดี๋ยวพี่บอกตากล้องให้นะ น่าจะพร้อมกดชัตเตอร์ เพราะว่าอยากได้ภาพล็อตใหม่กันอยู่แล้ว โอเค ขอบคุณนะคะบอส ประโยคหลังมินมาลิกาเจ้าของฉายาเทพธิดาแห่ง Angel Mermaid Thailand ส่งยิ้มให้ผู้จัดการทีมที่เป็นชายร่างสูงใจดีอย่างมีเลศใน เหตุเพราะการรับงานในพื้นที่ใกล้ทะเลเช่นนี้ คือความสุขที่เหล่านางเงือกนายเงือกจะได้พักผ่อน รวมถึงมีที่ถ่ายภาพสวยๆ ช่วยคลายความเมื่อยล้าจากการทำงานที่มีความเสี่ยงสูง หากแต่มินมาลิกา หรือชื่อในวงการ Mermaid Thailand เรียกว่ามารีนาก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำการแสดง ภายในตู้ขนาดใหญ่ของอควาเรียมชื่อดังหลายแห่ง โดยที่มีรอยยิ้มของเด็กๆส่งผ่านม่านกระจกใสแจ๋ว ให้ได้พลอยชื่นใจ ความสุขที่ครั้งหนึ่งเธอเองก็ปรารถนาจะได้ครอบครอง เรียวหางสวยพลิ้วไหวใต้ผืนน้ำ ดุจดั่งเจ้าหญิงในเทพนิยาย และการ์ตูนที่เด็กๆทั่วโลก ต่างฝันที่จะมีหางสวยๆ เหมือนดังตัวเอกของเรื่อง กระทั่งเติบโตจึงเสาะแสวงหาหนทาง เพื่อครอบครองหางนางเงือก จากการฝึกฝนดำน้ำให้ได้นานและปลอดภัยที่สุด ครานั้นมัลลิกามุ่งมั่นตั้งใจ โดยค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งค่าเรียน ค่าชุด ค่าคุณครูผู้สอน เธอก็เก็บหอมรอมริบ เพื่อเรียนให้จบคอร์ส และสอบผ่านการประเมินตามที่ควรจะเป็น หากแต่จะทำการแสดงในแต่ละครั้ง ก็ต้องได้รับการการันตีจากสถาบันฝึกสอนระดับมาตรฐานสากล เพื่อนำมาประกอบอาชีพอย่างถูกต้อง ซึ่งหนึ่งในทีมที่มาริกาลงสนามสอบ และฝึกฝนมาแรมปี ก็เล็งเห็นความสามารถการตัดสินใจที่เด็ดขาดของเธอ ระหว่างทำการแสดงในสระจำลอง จนเธอสอบผ่านการทดสอบ และได้รับโอกาสร่วมเป็นหนึ่งในทีม Angel Mermaid Thailand บริษัทที่รับงานโชว์ทั้งไทยและต่างประเทศ ทว่ามาริกาที่ไม่ชอบการเดินทางไกล มักจะเลือกรับงานภายในประเทศ เพื่อลดแรงกดดันที่ส่งผลต่อการแสดง แน่ล่ะ เธอไม่ชอบตอนที่เครื่องบินตกหลุมอากาศ ไม่ชอบเป็นอย่างยิ่ง ตอนที่เครื่องบินเข้าไปอยู่ในกลุ่มเมฆสีขาวหนาทึบ จนมองอะไรไม่เห็น นี่มิน แกได้ยินเรื่องตู้ที่สิงคโปร์ไหม อือฮึทำไมอ่ะ ก็ใครๆบอกว่าน้ำที่นั่นเย็นมาก จนพวกผู้ชายยังต้องยอม แล้วเจ้าของอควาเรียมก็มิให้ใครลงตู้ด้วย นอกจากทีมของเรา <laughs> ค่ะ ตามนั้น บอสเล่าให้ฟังว่าที่นั่นกฎเขาเคร่งมาก นักแสดงต้องเก่งแล้วก็มีใบเซอร์ไม่ต่ำกว่า2สถาบัน ซึ่งถ้าจะจ้างในรูปแบบบริษัทก็ยากมากๆ ที่ต้องไม่เคยมีประวัติสุ่มเสี่ยง หรือว่าประวัติอุบัติเหตุระหว่างทำการแสดง พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้หางสวยแค่ไหน ถ้าไม่แกร่งจริงก็หมดสิทธิ์ลงตู้ในอควาเรียมของเขา มาริกาพูดตามข้อมูลที่รู้มา ซึ่งก็เป็นปกติที่เพื่อนร่วมงานค่อนข้างกังวลกับการแสดงในพื้นที่ใหม่ๆ จะชวนคุยเพื่อปลอบใจตัวเอง คำว่าตู้ในภาษาเรียกขานของเหล่าเมอร์เมดโชว์ที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งก็หมายถึงเวทีของเหล่านักแสดง จอมขวัญหรือขวัญ เพื่อนสนิทของมาริกาเป็นสาวตัวเล็กที่ตกหลุมรักการดำน้ำมาตั้งแต่เด็กๆ และเลือกเรียนคลาสเดียวกันกับมาริกาที่สอบผ่านเป็นคนแรก สาวน้อยดวงตากลมโตที่รับงานเมอร์เมดจะกังวลทุกครั้งที่ต้องออกมาแสดงนอกสถานที่ฝึกซ้อม ทั้งที่ตู้เลี้ยงปลาในอควาเรียมก็ไม่ได้น่ากลัวในความคิดของมาริกาสักนิด ตรงกันข้ามคือเธอชอบหยอกล้อกับกระเบนตัวน้อย รวมถึงฝูงปลาขนาดเท่าอุ้งมือ ที่ช่วยให้บรรยากาศการแสดงนั้นสวยงามและสมจริงยิ่งขึ้น นั่นล่ะความสุขเล็กๆของคนที่ชื่นชอบโลกใต้น้ำ หากแต่บางอควาเรียมก็น่ากลัว เพราะพื้นที่ภายในตู้กระจกนั้นแคบมาก จนทั้งทีมงานและนักแสดงต้องเดินทางมาสำรวจสถานที่ก่อนทำการแสดงเสมอ เอา แล้วจะจ้างไปทำไม ถ้าจะไม่ให้ลงตู้ <laughs> ก็ตอนจ้างเขาไม่ได้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยว่าเคยมีประวัติไม่เหมาะสมบ้างไหมคะ คุณจอมขวัญ เอาจริงๆอาชีพอย่างเรามันก็เสี่ยงอยู่แล้ว ทำไมไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยให้เกิดเรื่องจนเดือดร้อนกันทั้งคณะ โชคดีที่ทีมเราไม่เคยมีใครเล่นพิเรน หรือว่าละเมิดกฎของการลงตู้ ยิ่งเป็นตู้ที่ลึกและมีอุปสรรคเยอะ พวกเราก็ยิ่งต้องรีบแจ้งทางอควาเรียมก่อนทุกครั้ง ใช่ใช่ เป็นเพราะบ้านเราไม่ค่อยมีตู้ที่อันตรายด้วยละมั้ง วันก่อนฉันดูคลิปสาวแคนาดาลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบ แล้วเจอสาหร่าย โอ้ย มินเอ้ย น่ากลัวมาก ดีที่หางไม่พันกับสาหร่ายใต้น้ำ คือแกเคยเห็นใช่ไหม ที่ใบมันใหญ่ๆยาวๆในสารคดีโลกใต้ทะเล พวกฝรั่งนี่ก็แปลก ชอบทำอะไรเสี่ยงๆเรียกยอดไลค์กันดีจริงๆ <laughs> จ้า ว่าแต่เขา เราไม่เสี่ยงเลยเนาะ รอบที่แล้วก็เกือบขึ้นผิวน้ำไม่ทันไม่ใช่หรือไง หืม คำหลังมาลิกาลากเสียงยาวเหยียดเพื่อเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยจนเพื่อนร่วมงานที่ชอบทำตาโตตอนเล่าเรื่องน่าตื่นเต้นต้องห่อไหล่ริมฝีปากฉีกยิ้มแก้อาการสำนึกผิดที่ไม่ควรประมาทเพราะถ้าหากพลาดเพียงนิดอาจเสี่ยงต่อร่างกายที่อยู่ใต้แรงดันของน้ำจอมขวัญจึงชวนเปลี่ยนเรื่องคุยและเดินนำไปที่ประตูเข้าอควาเรียมสถานที่ที่วันมะรืนเธอและเพื่อนอีกหลายคนต้องทำการแสดงซึ่งผู้ชมส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆน่ารัก โอ้โห ใหญ่โตกว้างขวางดีเหมือนกันฮะ อาคารจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของไทยทางภาคตะวันออกที่มีไม่กี่แห่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเพื่อการเรียนรู้โลกใต้ทะเลรวมถึงวิถีชีวิตของชาวประมงในพื้นที่มาลิกาที่ต้องเดินผ่านตู้ปลาหลากหลายสายพันธุ์เพื่อไปให้ถึงจุดทำการแสดงในช่วงวันหยุดนี้จึงค่อนข้างผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าเพราะได้เห็นพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาจัดแสดงในตู้โชว์ทั้งสองข้างทาง ร่างสูง 170 เซนติเมตรกลางๆเหลียวมองตัวเองในเงาของตู้กระจกที่มีความยาวมากเป็นพิเศษเหตุเพราะเป็นตู้ของปลาไหลมอเร่ที่ว่ายวนอยู่ในนั้น 2-3 ตัวเห็นจะได้บางตัวหลบในโพรงปะการังเทียมที่สร้างขึ้นเลียนแบบธรรมชาติซึ่งในเงาสะท้อนก็ทำให้มาริกาได้เห็นเส้นผมยาวสีดำสนิทของตนที่ไม่เคยตัดมาหลายเดือนและมีเพียงเหตุผลเดียวคือ เธอต้องการใช้เส้นผมให้เป็นประโยชน์ในการแสดงเส้นผมที่ไม่เคยทำสีสักครั้งช่วงที่เดินไปตามทางมืดสลัวและกดชัตเตอร์สมาร์ทโฟนเพื่อเก็บภาพปลาการ์ตูนสีส้มสลับขาวรวมถึงปลาสายพันธุ์ต่างๆเอาไว้ดูเล่นเธอก็ไม่ลืมที่จะปิดแฟลชเพื่อป้องกันไม่ให้ปลาตกใจจนว่ายชนกระจกตู้หรือเกิดผลกระทบต่อดวงตาของปลาได้ หูย มิน ไหนว่าตู้ไม่ลึกกี่เมตรวะเนี่ย และจากการคาดคะเนตามภาพในเว็บไซต์ของอควาเรียมมาริกาที่หันไปมองตามเสียงเรียกอย่างตื่นเต้นก็ถึงกับอ้าปากค้าง โหยจริงด้วย ถ้าฉันจำไม่ผิดข้างล่างยังมีหลังคาอุโมงค์อีกใช่ไหม โอ้ยเจองานหินแล้วเราไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้ โอ้ย หินเหินอะไรกันยังไม่ทันได้ลองก็ป๊อตแล้วเหรอหืม ไม่พูดเปล่าเจ้าของเสียงทุ้มห้าวที่วางอุ้งมือตะปบหัวไหล่ของมาลิกาอย่างก้มลงมากระซิบในท้ายประโยคผู้ชายร่างใหญ่ที่มีผิวสีแทนและชื่นชอบการดำน้ำไม่แพ้เหล่านายเงือกในสังกัดเดียวกันทว่าสีหน้ายียวนกวนประสาทเชิงเหน็บหยอกของเขาที่มาพร้อมกับท่อนแขนหนักอึ้งวางพาดบนบ่าของมาลิกาที่เบี่ยงหลบไม่ทันชวนให้หงุดหงิดกระทันหัน จนเธอเผลอขมวดคิ้ว อะไร ใครป๊อตไม่ใช่มินแน่นอนค่ะแค่ไม่เคยเห็นตู้ที่ไหนลึกและกว้างขนาดนี้มาก่อนแถมยังมีขอบอุโมงค์ข้างล่างนั่นที่วางถังออกซิเจน ดีที่จะได้ไม่ต้องตะกายขึ้นผิวน้ำบ่อยๆคือแค่นั้น เหรอ แล้วเมื่อกี้ใครกันนะที่พูดว่าหิน เอาแล้วมันหินไหมล่ะ นั่นไงไม่เห็นเลยคะพี่หินเทียมหินจริงวางเรียงรายเต็มไปหมด เฮ้ยเดี๋ยวว่าแต่หินเลยนู่นพี่บอยเห็นอะไรไหมคะ อะไร ขณะที่ชายหนุ่มร่างสูงกว่าหันไปมองตามปลายนิ้วที่มาลิกายกชี้อยู่เบื้องหน้าเขาก็ทำตาโตแล้วพ่นลมหายใจหนักๆเฮ้ย ทำไมตัวมันใหญ่จังวะ <laughs> เขาเรียกว่าปลาหมอทะเลค่ะนี่ยังเป็นปลาเด็กน้อยนะคะ <laughs> เป็นไงไม่เหมือนในตู้ที่หนองคายใช่ไหมล่ะแบบนั้นน่ะน้องๆปลาแต่เจ้าตัวนี้โตเต็มที่2 เมตรกว่าหนักเกือบ500 กิโลเลยนะ500 กิโล เรารู้ได้ไง ก็เขาเขียนบอกเอาไว้นี่ไง ราวกับการลดปลายนิ้วลงมาชี้แผ่นป้ายที่มีคำบรรยายสายพันธุ์ของสัตว์น้ำที่จัดแสดงภายในตู้จะสะกดสายตาของหนึ่งในผู้สวมบทบาทนายเงือกเพียงไม่กี่วินาทีเขาก็หันไปจ้องเจ้าปลาหมอทะเล 2-3 ตัวที่แหวกว่ายอยู่ในตู้กระจกขนาดใหญ่ ซึ่งก็ทำให้มาริการู้ได้ในทันทีว่าทำไมตู้นี้จึงถูกเลือกเป็นสถานที่จัดแสดง Mermaid Show เหตุเพราะความลึกที่น่าจะไม่ต่ำกว่า 6 เมตรส่วนความกว้างน่าจะพอสำหรับให้นายเงือกตีลังกาโชว์จากฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่งได้สัก 6-7 รอบ ตัวใหญ่เอาเรื่องเลยฮะ มาริกาพูดพลางจ้องมองปลาหมอทะเลที่ว่ายเข้ามาใกล้ๆทำให้ได้เห็นปากอันใหญ่โตที่พี่บอยต้องขยับถอยแม้ว่าตู้กระจกที่มีไว้สำหรับเลี้ยงปลาคือสถานที่ที่เหล่านางเงือกและนายเงือกต้องทำการแสดงในวันมะรืนลักษณะของตู้ไม่เท่าไหร่แต่ปลาตัวใหญ่คงไม่เข้าตาพี่บอยนักเหตุเพราะนายเงือกหนุ่มเคยมีประสบการณ์อันน่าขนลุกกับน้องปลาตัวเท่าล้อรถพ่วงมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะคะพี่น้องหน้าตาใจดีทุกตัวเลยดูสิสงบเสงี่ยมมากว่าไงจ๊ะคนสวยน้ำเย็นชื่นใจไหมจ๊ะ <laughs> เฮ้ย สวยตรงไหนปากใหญ่ขนาดนี้เฮ้ย พูดจบชายหนุ่มที่เผลอขมวดคิ้วก็จ้ำอ้าวไปหาเพื่อนร่วมทีมที่เป็นผู้ชายเขากระซิบกระซาบกันสองคนและคงไม่พ้นเรื่องที่เพิ่งจะเห็นปลาหมอทะเลตัวใหญ่ยักษ์ว่ายวนอยู่ตรงหน้า <laughs> โธ่นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ป๊อตเหมือนกันละวะ อุ๊ยไม่เหมือน เราไม่เคยกลัวน้องปลาไม่ว่าจะเป็นปลาอะไร ก็เนาะเป็น mermaid ทั้งทีต้องรู้จักนิสัยของน้องปลาที่น่ารักจริงไหมจ๊ะคนสวยขา ประโยคหลังมาริกาพึมพำถามปลาหมอทะเลที่ว่ายมาอยู่ตรงหน้าของเธอนานสองนานอึดใจที่ส่งยิ้มให้อย่างนึกเอ็นดูเธอก็เร่งก้าวไปรวมกลุ่มกับเพื่อนงานในครานี้จะใช้นักแสดงถึง7ชีวิตในบทบาทของนางเงือกนายเงือกสลับสับเปลี่ยนกันในช่วงเวลา5วันกับรอบการแสดงวันละ2รอบ นั่นก็คือช่วงเช้า1รอบและช่วงบ่ายอีก1รอบซึ่งก็เป็นไปตามข้อกำหนดของทางบริษัทที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักแสดงแน่นอนที่อาชีพนี้มีความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย หากแต่เมื่อลองสวมหางอันใหม่ที่มีสีฟ้าอ่อนเป็นประกายระยิบระยับเมื่ออยู่ใต้น้ำมาลิกาที่นั่งบนขอบตู้ปลากว้างขวางก็รู้สึกคลายความกังวลไปได้บ้างแน่ละ เสน่ห์ของการเป็นนางเงือกก็คือหางเมื่อต้องแสงไฟสาดส่องและเสียงดนตรีสร้างบรรยากาศอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งถ้ามีเด็กน้อยมายืนเกาะตู้กระจกจับจ้องด้วยท่าทีตื่นตาตื่นใจมาลิกายิ่งรู้สึกเหมือนกลายเป็นนางเงือกเต็มตัว โอ้โห สวยจัง ทำไมหางปลาถึงได้สวยขนาดนี้เนาะ แม้จะทำมาจากวัสดุเทียมที่ลงสีแบบไล่ระดับจากโคนหางเป็นฟ้าอ่อนจะหลดปลายละมุนและพลิ้วไหว หัวใจของมาลิกาก็รู้สึกถึงความสวยงามตามธรรมชาติอยู่เสมอส่วนร่างกายท่อนบนที่สวมทูพีซมีการออกแบบพิเศษด้วยเลื่อมลายเกล็ดปลาเข้ารูปโชว์สรีระที่หมั่นดูแลรูปร่างไม่ต่างจากการหมั่นฝึกฝนกลั้นลมหายใจในน้ำผิวพรรณก็ต้องผุดผ่องไม่หม่นหมองหรือมีรอยขีดข่วนให้เด็กๆสงสัยว่านางเงือกแสนสวยไปเล่นซนซุ่มซ่ามที่ไหนมา <laughs> ว่าแต่นางเงือกตัวจริง หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ขณะนั่งชื่นชมผลงานชิ้นใหม่ที่สั่งผลิตหมาดๆจากบริษัทชั้นนำด้านอุปกรณ์การดำน้ำไม่นานบรรยากาศการซ้อมลงตู้ปลาขนาดใหญ่ในเวลาปิดทำการของอควาเรียมก็ทำให้หัวใจฉ่ำเย็นตั้งแต่มาริกาขยับลงจากขอบตู้ช้าๆเพื่อปรับสมดุลของร่างกายและทำความคุ้นเคยกับตู้ที่มีปลาหมอทะเลตัวใหญ่ รวมถึงปลาเล็กปลาน้อยที่ว่ายไปมาซึ่งก็ไม่ง่ายในตอนแรกที่ความเย็นของน้ำส่งผลให้ต้องตั้งสมาธิและเหลียวมองเพื่อนสนิทที่ทำได้ดีมาก นางเงือกผมยาวสีน้ำตาลทองร่างเล็กหมั่นฝึกฝนและเรียนรู้วิธีเอาชนะความกลัวหางทรงเรียวแบบมีคลีบตรงสะโพกนั้นเป็นสีน้ำตาลประกายทองสวยงามมากโดยเฉพาะยามที่หางเรียวนั้นต้องแสงไฟสาดส่องลงมายังพื้นตู้ที่มีความลึกเกือบ6 เมตร เมื่อเห็นว่าเพื่อนสนิทสามารถปรับตัวได้ดีแล้วมาริกาจึงปล่อยใจไปในห้วงแห่งความฉ่ำเย็น โลกใต้น้ำอันอัศจรรย์และลึกลับน่าค้นหาขณะดำดิ่งลงไปกลับตัวตีลังกาอยู่หลายรอบเพื่อสร้างความคุ้นเคยมาริกาก็ค้นพบว่าเจ้าปลาหมอทะเลตัวใหญ่ไม่เฉียดเข้ามาใกล้เลยแม้แต่น้อยพวกมันรวมกลุ่มกันเลี่ยงหลบไปในทิศทางตรงกันข้ามที่เหล่านางเงือกกำลังซักซ้อมการแสดงช่วงที่ทำภาษามือบอกให้เพื่อนสนิทลองฝึกหมุนตัวมาริกาก็ขยับไปหาหลังคาอุโมงค์ด้านล่างเพื่อสำรวจพื้นที่สำหรับวางถังออกซิเจนเมื่อได้มุมเหมาะๆโดยไม่เสี่ยงต่อการขาดอากาศมาริกาก็ตั้งใจจะกลับขึ้นไปบนผิวน้ำหากแต่ช่วงที่ขยับให้หางอันใหญ่โตช่วยในการเคลื่อนไหวสายตาก็สะดุดกับร่างของใครบางคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าตู้กระจก แรกเห็น คือผู้หญิงผมยาวสีดำเทาที่อาจทำสีควันบุหรี่ร่างสูงนั้นอยู่ในชุดเรียบง่ายคล้ายพนักงานออฟฟิศทั่วไปที่มีป้ายชื่อห้อยคอและใบหน้าที่ดูอิดโรย ดวงตาสีน้ำตาลหม่นเศร้าจ้องมองมาที่นางเงือกในตู้กระจกผู้ซึ่งเป็นขวัญใจของเด็กน้อยทว่าแววตาคู่นั้นกลับแสดงออกถึงความเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ริมฝีปากชมพูอ่อนขยับเล็กน้อยราวกับจะเอ่ยคำใดแต่ก็ไม่ ห้วงแห่งสายน้ำฉ่ำเย็นและความสงสัยมาริกาที่รู้ตัวดีว่ากลั้นลมหายใจได้อีกไม่นานก็ลองโบกมือลาเจ้าของแววตาคู่สวย และรอดูปฏิกิริยาที่นิ่งเงียบ อึดใจเธอก็รอต่อไปไม่ไหว โอ๊ย เป็นอะไรของเขา ทำไม ดูเศร้าจัง อาจ้ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปฝากทุกคนติดตามในเวอร์ชั่นของหนังสือเสียงและอีบุ๊กด้วยนะคะใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วแก้วขอบคุณมากๆๆๆๆๆขอบคุณในการสนับสนุนในทุกๆช่องทางค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับฟังในส่วนของตัวอย่างแล้วก็ตอนเดียวจบนะคะในเรื่องอื่นๆแก้วก็ขอบคุณเช่นเดียวกันอย่าลืมดูโฆษณาให้บ้างนะเพราะว่าเป็นส่วนของการสนับสนุนช่องเลยคือมันเป็นการสนับสนุนหลักเลยล่ะสำหรับการดูโฆษณานะคะก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนไปแล้วค่ะเทคแคร์ดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบาย